อ๋อ อ่อนๆเลยอ่ะพี่ๆ ฟักทองกำลังออกลูกนะครับ ลูกก็ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย มีลูกเสียด้วยพี่เห็นปะ เจอแล้วพี่ๆ นี่คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปสัก สามสี่ ลูกนะ ดูลูกที่มันใหญ่ๆหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็ไม่ได้อยู่ในป่านะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาที่ไร่นะครับ มาที่กระต๊อบที่เคยสร้างไว้นะครับ ก็กระต๊อบหลังนี้ พ่อผมเนี่ยมาอยู่ประจำเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมานอนที่นี่ จะมาปลูกผัก แล้วก็มาดูแลไร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาเก็บผัก แล้วก็พามาชมพวกต้นไม้ผลไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ออกดอกออกผลหรือยังนะครับ มาเดี๋ยวผมพาพี่มาดูครับ นี่เลยพี่ๆครับ ต้นนี้คือต้นตะลิงปิงนะพี่ๆ ออกลูกสามลูกละ ผมคิดว่าน่าจะออกเรื่อยๆนะ เพราะว่าเนี่ยพี่ๆดู ดอก อ่า มันมีเกสรดอกออกมาจากต้นเขานะครับ เดี๋ยวลูกน่าจะออกเรื่อยๆแหละนะ เพิ่งจะเห็นสามลูกนะครับ ต้นนี้ปลูกมาประมาณปีกว่าละนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ ก็โตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ใบกะเพรานะ อืมแล้วก็ตะไคร้กอนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีสองกอ อันนี้คือต้นทับทิมครับ นี่ ต้นทับทิมก็รอดนะครับพี่ๆ นี่ออกลูกแล้ว นี่นะครับ แต่ว่าลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพี่ๆ เนี่ยลูกไม่ใหญ่มาก นี่เลย นี่ แล้วก็อันนี้คือต้นพริกไทยนะครับ นี่พริกไทยก็กำลังออกลูกเลยนะนี่พริกไทยสองต้นนะครับรอดนะ ช่วงนี้ที่บ้านผมก็อากาศจะร้อนๆหน่อยพี่ๆนะครับต้นนี้คือต้นมะละกอที่ผมนำมาปลูกนี่ปัจจุบันก็ <laughs> สูงกว่าผมเยอะเลยนะครับแซงผมละ ลูกก็ผมเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปตำส้มตำกินหลายรอบแล้วนะครับ นู่นด้านบนนู้นพ่อเขาปลูกผักไว้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเก็บผักนะพ่ออยู่นู้นนะครับกำลังจะรดน้ำต้นไม้นะครับนะไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันดีกว่า ก่อนจะไปเก็บผักนะครับผมจะให้พี่ดูกระต๊อบนะครับ กระต๊อบก็ยังโอเคอยู่นะสภาพยังสามารถนอนได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนครับ นี่เลยครับด้านบนนี้ โอ้ ก็ถือว่ายังนอนได้นะครับยังนอนได้ปกติเลย ห้องนี้พ่อน่าจะนอนห้องนี้แหละนะครับ นี่นะ ยังถือว่านอนได้ปกตินะครับพี่ๆหลังคาก็ยังไม่มีการรั่วการซึมนะ ไปเราไปเก็บผักกันดีกว่า นี่เลยพี่ๆด้านหน้านี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบเขียว นี่ กำลังน่ากินเลยอ่ะเดี๋ยวจะเก็บไปนะครับเก็บไปทำแกง แล้วก็เอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันนะพี่ๆนี่ กำลังน่ากินเลยอ่ะ ลมแรงมากเลยนะครับพี่ๆนี่กระเจี๊ยบกำลังสวยเลยอ่ะ อ่อนๆเลยอ่ะพี่ๆ ก็พ่อผมจะปลูกข้าวโพดไว้นะครับพี่ๆ จะมีข้าวโพดไก่กับข้าวโพดข้าวเหนียวอันนี้ก็ข้าวโพดไก่นะครับ นี่นะสี ขนเขาออกจะแดงๆแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นข้าวโพดไก่แต่ว่าพ่อบอกว่า จะมีที่เป็นขนขาวๆอ่ะนั่นคือข้าวโพดข้าวเหนียว น่าจะอยู่ฟากโน้นนะครับ แล้วก็จะมีฟักทองด้วยพี่ๆดูนี่ โอ้ฟักทองผมยังไม่เจอลูกเลยนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าลูกอยู่ตรงไหน ว้าวอยู่ไหนนะ หรือว่ายังไม่ออกลูกนะ อ๋อ นี่เลยนะพี่ๆฟักทองกำลังออกลูกนะครับ ลูกก็ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย ว้าว มีลูกเสียด้วยพี่เห็นปะ นี่ คุณอะไร นู่นเลยพี่ๆพ่อผมอยู่นี่นะครับ พ่อกำลังถางหญ้าแล้วก็ ถางหญ้าเสร็จเขาบอกว่าจะรดน้ำนะครับ โน่นพ่ออยู่โน่น นี่เลยครับเจอแล้วพี่ๆนี่คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ พี่ๆสังเกตที่ไอเนี้ย ขนของเขาอะจะออกเหลืองๆเขียวๆขาวๆแบบเนี้ยก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวพ่อผมบอกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปสัก สามสี่ ลูกนะดูลูกที่มันใหญ่ๆหน่อย พ่อบอกว่าอ่ายังเก็บไม่ได้ทุกฝักนะครับ บางฝักเนี่ยมันยังยังแก่ไม่เต็มที่นะครับก็จะเก็บไปเฉพาะลูกที่มันใหญ่ๆนะ เนี่ยอย่างเช่นลูกเนี่ยน่าจะพอเก็บได้ละ ไม่รู้เสียหรือเปล่า โอ้นี่เลยขาวๆพี่เห็นปะ นี่เลยพี่ๆมะระป่าหรือว่ามะระขี้นกนะครับ ลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ นี่คือของป่านะขึ้นตามธรรมชาติพี่ๆนี่ นี่โห ดีเลยอะเอาไปกินกับน้ำพริกนี่ดีต่อสุขภาพมากๆพี่ๆนะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ต้นไม้อ่าพวกผักต่างๆ มันก็เลยจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ นี่เลยครับพี่ๆผักที่ได้มา ในวันนี้นะครับ ไปเก็บจากไร่พ่อ ก็จะมีข้าวโพดข้าวเหนียวสี่ฝัก แล้วก็ได้น้ำเต้ามาหนึ่งลูกนะครับ นี่นะ ไซส์นี้คือไซส์กำลังน่ากินเลยอ่ะพี่ๆนะไม่แก่ไปไม่อ่อนไป พอดีพอดีนะครับ แล้วก็จะมีมะระขี้นก อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ นี่ ก็อยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบพอเพียงนะครับพี่ๆนี่อันนี้เป็นแตงร้านนี่นะสองลูกพอละนะครับ เอาไปยำหรือว่าจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับ หรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะ ได้ผักไปหลากหลายเลยครับพี่ๆ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ พาพี่มาที่ไร่มาเก็บผักชิวๆสักหนึ่งวันครับ แล้วก็มาหาพ่อด้วย พ่อก็กลับไปนอนที่บ้านบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ไร่มากกว่า เพราะว่าต้องคอยดูอ่าพวกผักพวกอะไรเงี้ย มันจะมีสัตว์ป่าลงมากิน พวกกระต่ายบางทีก็มีพวกเม่นอะไรเงี้ยลงมากินอ่าฟักทองด้วยนะครับ พ่อก็เลยต้องอยู่ที่นี่บ่อยหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในป่าพี่ๆ วันนี้มาชิวๆสักหนึ่งวันครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปครับ